โมกหนูนาต้นนี้ครับ ผมก็ให้ทุกท่านได้ดูเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผมเป็นคนสร้างไม้แบบธรรมชาตินะ ไม่ได้พิถีพิถันอย่างเซียนบอนไซสร้างนะครับ จัดรากก็เอาแบบ เอ่อเขาเรียกอะไร จัดจัดแบบไม่เต็มร้อยนะครับ จัดแบบ ออกแบบธรรมชาติบ้างนะครับ อันนี้หน้าไม้นะ นะจัดขึ้นมาก็สร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสอง อ่าหลังสามสี่หน้านะครับ แล้วก็ตั้งยอดขึ้นไป ส่วนไหนที่แก้ไขแก้ได้เลยนะครับ ผมก็จะลงในรายละเอียดที่แก้ไขอย่างกิ่งนี้ฉีก เมนฉีกนะครับ ก็ตัดปางใหม่เพื่อที่สร้างซับหลังแล้วก็สร้างเมนปลายของกิ่งสอง นะกิ่งสองขึ้นซับหน้ากิ่งหนึ่งขึ้นซับหลัง นะเวลาเราสร้างนะ ซับหลังซับหน้า เมนปลายตรงนี้นะค่อยรายละเอียดก็มาสร้างกันไปนะครับนะ ในส่วนของอกิ่งสามหลังก็เฉียงไปโน่นสี่หน้าก็มา แล้วก็ตั้งยอดขึ้นไปพอแล้วซ้ายขวาหลังหน้านะเป็นไม้ขนาดเล็กนะฮะท่านลองไปสร้างดูครับไม่ผิดหวังสำหรับไม้ชนิดนี้โมกหนูลาครับ